โอเคครับเพื่อนๆลองทำดูผมมีคลิปดีๆมาบอกแล้วก็ตอนนี้ปีใหม่ผมยังแถมเครื่องเทศอยู่นะผมจะแถมถึงปีใหม่เลย สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมมีคลิปดีๆมาแนะนำวันนี้นะครับคนที่ใช้น่องลายนะเพื่อนๆที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ใช้น่องลายครับเวลาน่องลายเนี่ยเอามาดูใกล้ๆน่องลายเวลาเราต้มเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วทีนี้ ข้างในเนี่ยมันจะแข็งอยู่ข้างนอกมันจะนุ่ม ถ้าเราเราปล่อยไว้เฉยๆเราต้มไปนานๆเนี่ยข้างนอกจะเละนะครับข้างนอกจะเละนะครับข้างนอกเละเสร็จปุ๊บมันจะหั่นแบบนี้ไม่สวย มันจะหั่นลักษณะอย่างนี้ไม่ได้นะมันจะหั่นแบบนี้ไม่ได้มันจะแตก ครับเราต้มพร้อมกันก็จริงนะแต่ว่าน่องลายเนี่ยมันจะไม่ได้พร้อมกันนะเพื่อนๆนะแนะนำเป็นขาหน้าครับนะ แล้วทีนี้ให้ให้เลาะนี่ออกให้แบ่งแบ่งออก เลาะออกแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ตัดแบ่งออกลักษณะแบบนี้แล้วทีนี้ เราก็จะเอาไปต้มอีกทีนึงเพื่อที่จะให้ความร้อนมันซึมเข้าไปซอสมันซึมเข้าไปเนี่ยมันจะได้หอมมันจะได้นุ่มครับถ้าเราต้มเป็นก้อนอย่างนี้เลยโดยที่ที่เราไม่ได้เอาเอามีดมามาเลาะเลาะเลาะออกนะครับแล้วทีนี้ข้างนอกนี่จะเละแล้วข้างในเนี่ยยังไม่ได้เลย ครับผมมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆที่ ที่ใช้น่องลายอยู่นะนี่ใช้น่องลายอยู่อย่าลืมครับต้มไปเรื่อยๆนี่เละเลย ข้างนอกเละข้างในยังแข็งนะครับผม ทำนะทำยากนะไม่ใช่ว่าทำง่ายๆน่องลายถ้าคนไม่เคยทำเนี่ยเอาไปต้มต้มเสร็จปุ๊บเนี่ยข้างนอกเละละ ข้างในยังแข็งอยู่เอามีดกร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 ีดออกนะครับเพื่อนๆนะมีดกรีดกรีดกรีดออกแล้วก็แบะแบะออก แบะออกเป็นลักษณะแบบเนี้ย เนี่ยแบบลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็ไปต้มอีกทีนึง แล้วก็เช็ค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 ดู แล้วก็จะได้แล้วก็มาหั่นหั่นหั่นแล้วมันจะเป็นชิ้นสวยๆลักษณะแบบเนี้ยนะ นะครับ ครับเพื่อนๆครับลองทำดูนะครับน่องลายมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆบางคนชอบชอบกินน่องลายก็จริงนะแต่เอาไปต้ม เอ้ยทำไมข้างนอกเปื่อยแล้วข้างในข้างในยังไม่ได้เลยมันยังแข็งอยู่เลยครับดูคลิปผมเมื่อกี้ลองดูนะลองดูคลิปผมแล้วก็ลองทำตามดูข้างนอกมันจะเละแล้วแหละแต่ข้างในมันยังแข็งอยู่ให้เลาะออกมาแล้วน่องลายเป็นอะไรที่อร่อยเอามาผัดกะเพราก็อร่อยผมจะผัดกะเพราให้กินดูสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อซอสไปนะซื้อซอสแตกซิกไปแล้วนะเอาไปทำเนื้อตุ๋นไปทำหมูตุ๋นไปทำน้ำซุปอ่าทำน้ำซุปพอทำเสร็จปุ๊บเอ้ยซอสเหลือซอสเหลือแต่เครื่องเทศหมดแล้วอ่าพอต้มต้มหมดแล้วจะทำยังไงผมมีเคล็ดดีๆมีทีเด็ดดีๆผมจะพาผัดกะเพราให้ดูเนี่ยน่องลายนะครับเนี่ยผมหั่นไปแล้วนะอันนี้ผมใช้น่องกระเป๋าน่องสวยๆเนี่ยเอาไปลวกก็อร่อยวันนี้ผมจะพาผัดกะเพรานะผมจะพาผัดกะเพราดูผัดกะเพราง่ายๆเลยหลักๆเราก็ไม่มีอะไรหรอกผมจะใช้พริกแห้ง พริกแห้งก็คือพริกตัวนี้นะพริกจินดาเรานี่แหละครับเนี่ยพริกจินดาที่เราเอามาคั่วแล้วปั่นปั่นปั่นแล้วใส่ก๋วยเตี๋ยวนะมันจะหอมมันจะอร่อยแนะนำให้ใช้พริกแห้งลองทำดูบางคนใช้พริกสดนะพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็มีกระเทียมเจียวเอ้ยกระเทียมเรากระเทียมเรานี่แหละโขกโขกโขก แล้วก็มีใบกะเพรา แล้วก็มีน้ำมันผัดกะเพรามีแค่นี้เองง่ายๆทำไม่ยากมีซอสแตกซิกทำไม่ยากเดี๋ยวผมจะพาทำให้ดูทำยังไงอ่ะแก๊สจุดให้เรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำมันไป น้ำมันผมใส่ไม่เยอะหรอกผมอยากผัดกินแห้งๆครับครับ แล้วทีนี้ อ่ามาดูนะเพื่อนๆนะ ผมจะใส่พริกขนาดขนาดเนี้ย เดี๋ยวผมจะเร่งแก๊สก่อน อ่า อ่าโอเคแนะนำเพื่อนๆพริกเนี่ย ครับ ประมาณสักสองช้อนพอ สองช้อนน่ะเหลือนิดนึงใส่ไปหมดเลย นะ ใส่ไปเลยแล้วก็เทียมกลีบ ตามเรียบร้อยแล้วก็ประมาณสองช้อนนี่แหละใส่ไปเลย ทำง่ายๆนะเพื่อนๆทำไม่ยากผมจะคั่วนี่ให้หอมก่อน เราจะมีกะเพราน่องลายตัวนี้ผมจะผัดให้ดูนะทำไม่ยากครับคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นเอ้ยผัดกะเพรามีปัญหากับการผัดกะเพราลองใช้ซอสแตกซิกดูนะ <coughs> กลิ่นมันเตะจมูกเลยเนี่ย พอผัด พอผัดพริกกับกระเทียมเนี่ยมันหอมแล้วทีนี้ผมจะใส่เนื้อเข้าไปเลยครับใส่เนื้อเข้าไปเลย ผัดแบบแห้งๆผมจะใส่น้ำซอสแตกซิกเข้าไป ผมจะใส่ประมาณสักสองสามช้อนสองสามช้อน ใส่ประมาณขนาดนี้ แค่นี้พอครับไม่ต้องไปใส่เยอะแต่มันจะเค็มนะ เพื่อนๆลองดู ผัดไปเลย จะเป็นหมูเป็นไก่เป็นอะไรก็ผัดได้ <coughs> ก็ กลิ่นฉุนเลย แล้วทีนี้ใบกะเพราเรา ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ไปเลยใบกะเพราน่ะ ฉุนแล้ว เนี่ย กะเพรากับหอมๆเลยเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ ทำไม่ยากครับมีซอสแตกซิก ถ้าซอสเหลือลองทำดูครับ ทำไม่ยาก ครับผมใส่แค่ซอสแตกซิก ใส่แค่ซอสแตกซิก นะครับ ผัดอย่างเงี้ย ครับเพื่อนๆลองทำดูนะครับทำไม่ยากครับมีซอสแตกซิกขวดเดียวเนี่ยลองดูผัดกะเพราไม่ว่าจะเป็นกะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราไก่แม่ค้าทำขายหลายคนแล้วครับลองไปผัดดูคือไม่ต้องไปใส่น้ำปลาไม่ต้องไปใส่ชูรสไม่ต้องไปใส่น้ำมันหอยไม่ต้องไปใส่ฝาเขียวฝาเหลืองใส่มันตัวเดียวพอเลยจบเลยนะ โอเคครับเพื่อนๆลองทำดูผมมีคลิปดีๆมาบอกแล้วก็ตอนนี้ปีใหม่ผมยังแถมเครื่องเทศอยู่นะผมจะแถมถึงปีใหม่เลยครับ แถมถึงปีใหม่เลยเครื่องเทศอ่ะใจดีวันนี้ให้ไปเลยให้ไปถึงปีใหม่เลยจนถึงสิ้นปีนะครับปีใหม่ใครเครื่องเทศทำอะไรได้บ้างบางคนบางคนเอาไปทำแล้วมันหอมมันมีทีเด็ดดีครับผมจะพาเพื่อนๆทำเครื่องเทศไม่ใช่ว่าเอามาใส่เครื่องต้มได้อย่างเดียวตามผมมาคลิปหน้าผมทำให้ดูผมเอาไปทำอะไรได้อีกบ้างทีเด็ดจริงๆเครื่องเทศตัวนี้ครับโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวกินข้าวก่อนรีบขายของก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย